จรกลับบ้าน วันนี้เรามีนะคะสตรีทฟู้ดนะคะกับถนนนะคะ Patpong ของเรานะคะเรียกได้ว่านำความอร่อยนะคะลงมาระหว่างรอนะคะหรือว่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะเรานะคะบอกได้เลยว่าย่านนี้เนี่ยเขาคัดสรรนะคะอาหารแสนอร่อย อาหารคาวอาหารหวานเครื่องดื่มเย็นๆนะจัดกันไปได้เลยนะคะ วันนี้เราอยู่กันยาวๆถึงเที่ยงคืนโอ้โห บอกได้เลยว่า นะวันนี้ให้ทุกท่านได้กินแบบจุใจนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ welcome ด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ วันนี้นะคะหลังเลิกงานนะคะ หลายๆท่านเดินทางกลับบ้านนะคะ อย่าเพิ่งรีบกลับสิ้นเดือนทั้งทีปาร์ตี้กันนิดหนึ่งเงินเดือนออกปาร์ตี้กันหน่อยนะคะ วันนี้เรียนเชิญเลยค่ะ มานะคะมองหาความอร่อยมีลานเบียร์ด้านในก๋วยเตี๋ยวนะคะข้าวหมกไก่นะคะแซ่บอุบลนะคะ วันนี้นะคะเรียนเชิญเลยนะคะด้านในนะคะกับ Patpong สตรีทฟู้ดนะคะข้าวหมกไก่ นะคะแล้วก็จะมีเอ่อกุ้งเผาด้วยนะด้านในแอบเห็น กุ้งเผาเขาบอกว่ากุ้งสดๆนะคะ มาเผาเลยสด อร่อยหวานแน่นอนนะ วันนี้อยากจะกินอาหารทะเลด้านในก็มีนะคะ เดินมานะคะเลือกช็อปเลือกทานกันก่อนได้พงสตรีทฟู้ดหลังเลิกงาน มาหาความอร่อยต้อนรับนะคะ แล้วก็กิจกรรมนี้นะคะให้ทุกท่านได้มาช็อปสินค้าดีๆนะคะ ในงานนอกจากจะมีทั้งอาหารนะคะเครื่องดื่ม และก็ยังมีนะคะของ gift shop จำหน่ายให้ด้วยนะคะ welcome เลยเรียนเชิญเลยค่ะ อ่ะนะคะวันนี้เข้ามาในงานของเรานะคะเรามีคูปองนะคะส่วนลดท้าย เอ่อไปเอ่อโบชัวนะคะ leaflet ของเรา เอาไปเป็นส่วนลดในร้านค้านะคะที่อยู่ในงานของเราได้เลยนะคะโพสตรีทฟู้ดนะคะบูธนะคะสามารถนำไปเป็นคูปองส่วนลดใครที่ยังไม่ได้ช็อปยังไม่ได้ทานนะคะ อยู่บริเวณริมถนนนะคะ จะไปทานอาหารแสนอร่อยนะคะเรียนเชิญเลย มาเลยค่ะ นะคะ มาเลยค่ะนะคะวันนี้นะคะเอาคูปองไปเป็นส่วนลดนะคะ วันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่อยู่ด้านหน้าลด ยี่สิบบาทใช้แทนเงินสดได้เลยนะคะที่ที่ทานอาหารนะคะ
อะไรนะคะ อ๋อ
เอาแบบเอานะคะ leaflet นะคะใช้แทน
อันนั้นเนื้อ อันนี้เนื้ออะไรนะคะ
อันแรมครับเนื้อนำเข้า
เงินสดได้เลยนะคะ
อ๋อแรมแรม
แรม
แรมนำเข้านะคะ แล้วก็มีไก่
ครับผมแต่ถ้วยสลัดแก้ว
มาเลยค่ะ มารับได้เลยค่ะเอาไปเป็นคูปองนะคะ
พรีเมียมหมดของเรานะครับ
ค่ะ
ส่วนลดนะคะ ใช้แทนเงินสดได้เลยนะคะ มาเลย
ขายถึงวันที่สิบเอ็ด
มาเลยค่ะนะคะ ส่วนลดยี่สิบบาทจ้า
กุมภา ค่ะ
ส่วนลดยี่สิบบาทค่ะ
ก็ยังมีเวลามาเดินอีกนะคะ
นะคะ
ค่ะ
เอาไปใช้ได้เลยนะเอา
ค่ะ
มารับได้เลยค่ะนะคะมารับได้เลยนะคะส่วนลดนะคะ ยี่สิบบาทนะคะเอาไปนะคะซื้ออาหารในงานนะ ซื้ออาหารในงานได้เลยนะฟู้ดค่ะนะคะคูปอง discount นะคะ twenty บาทนะวันนี้นะคะท่านใดที่ราคายี่สิบบาทนะฟรีนะคะฟรีไม่ต้องมีค่า อยู่ตรงหน้าลูกค้านะคะความอร่อยวันนี้อยู่ตรงหน้าลูกค้านะคะ มาเลยค่ะนะคะลิสต์ของเรามีจำนวนจำกัดด้วยนะ นะคะมารับเลยคุณน้องค่ะโอ้วิ่งมาเลยค่ะถือแบงค์ยี่สิบนะคะ บาทนะคะซื้ออาหารในงานนะคะ Patpong สตรีทฟู้ดได้เลยนะคะ Patpong สตรีทฟู้ดของเราได้เลย มาเลยค่ะรับได้เลยใช้คูปองแทนเงินสดนะคะ discount twenty บาทฟรีนะสตรีทฟู้ดของเรานะคะก็จะเป็นผัดหมี่เมืองนนท์นะเรามีหลากหลายเมนูค่ะสองพันโลไม่ตกคัดสรรกันดูค่ะทำมาได้ใช้ทานอาหารแสนอร่อยกันค่ะนะสำหรับในรอบนี้คูปองจะหมดแล้วนะคะคูปองจะหมดแล้วจะหมดแล้วเหลือสองใบนะคะเหลือสองใบนะคะ discount นะ twenty บาทนะคะลูกค้า
นี่ค่ะ
ของเรากันก่อนนะเลือกซื้อความอร่อยนะคะที่ลูกค้าได้ช็อปนะคะอร่อยแบบนี้แน่นอนนะคะสำหรับที่ต้องเชิญค่ะ
ดีไหมคะ ไปจานได้ค่ะ ค่ะไปดูก่อนได้ค่ะ ดูก่อนได้นะคะ